หน่อยที่ร้านมีอะไรขึ้นชื่อมั้ง
ที่ร้านมีอะไรขึ้นชื่อ
อ่าอาหารจานโปรดของร้านจ่าหมูจุ่ม
ก็จะมีลาบปลาช่อนค่ะแกงส้มแปะซะ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะดูที่เสื้อดูที่เสื้อดูป้าย เบอร์โทรศัพท์หน่อยเอาเอาแก้วออกท่านผู้ชมจะได้เห็นนี่ฮะร้านจ่าหมูจุ่มต้นตำรับเจ้าแรกในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อยู่ในใกล้สถานีรถไฟ
ใช่สถานีรถไฟนครสวรรค์
นคร นครสวรรค์เบอร์โทรศัพท์ท่านผู้ชมศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ห้า แปด เก้า เจ็ดโอ้โหร้านจ่าหมูจุ่มกิติมาถึงนะครับท่านผู้ชมนี่ อาหารจานโปรดดังเลยที่สุดเลยคือ
อ่าลาบปลาช่อนค่ะแกงส้มแป๊ะซะ
อีกทีหนึ่ง
ลาบปลาช่อนแกงส้มแป๊ะซะ
ลาบปลาช่อน ปลา
แกงส้มแป๊ะซะทับทิมนึ่งมะนาว
และ โอ้โหอะไรอีก
แล้วก็แกงป่าปลากดคังค่ะ
โอ้โหอันนั้นคือดังๆเลยนะ
ใช่
โอ้แกงเลียงอะไรที่เขาบอกแกงเลียงปลาย่างอะไรนะอร่อย
แกงเลียงปลาย่างกับแกงเลียงกุ้งสดจ้ะ
โอ้โหนะท่านผู้ชมสุดยอดเลยนะเสียดายแบบนี้สั่งนี่นี่นี่อะไรช่วยบอกหน่อย
อันนี้เป็นปลาทับทิมราดพริกค่ะ
โอ้โหทับทิมราดพริกเดี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวกิติกินดูอ่ะอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อปลากายแท้ค่ะ
อืม แกงเขียวหวานเนื้อปลากายแท้โอ้โห น่าจะสุดยอดแน่นะลองชิมก่อนอันนี้คือจ่าหมูจุ่ม
ค่ะอันนี้หมูจุ่มค่ะ
หมูจุ่ม ไม่ต้องเปิดไฟแล้ว
อ่า
อ๋อนะโอเคครับสามอย่างนี้ก็ ขอบคุณมากหนู
ค่ะ
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. One, two, three, come on! Come on, come on.